สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของ Luna de Lolita ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาฟังหนังสือเสียงเรื่อง ยอดยุทธเพลิงฟ้า ห้า วิถีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักเขียนใจดีของเรา คุณกิ่งเหมย ที่ให้หนังสือสนุกสนุกเล่มนี้มาให้ Luna อ่านให้ทุกท่านฟังกันค่ะ ทุกท่านอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจคุณกิ่งเหมย และอ่านตอนต่อไปของนิยายเรื่องนี้ได้ตามลิงก์ที่ Luna แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด subscribe กด like และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ Luna ดีใจมากๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาติดตามตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ สี่สิบเจ็ด แย่งชิงแผ่นศิลาสวรรค์ สี่ การปรากฏตัวของหลางฟงทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไป ทุกสายตาเพ่งมองไปยังร่างบุรุษหนุ่มที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องบน ไม่นานมันก็ต้องตระหนกเมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของเหล่าวัตถุโบราณ ห้ากระบี่ศิลาพร้อมเพรียงทะยานขึ้นมา กระบี่ในมือสุกสว่าง มาดว่าคงเร่งเร้ากำลังภายในจนสูงล้ำหมายสังหารมันในคราเดียว หลางฟงเห็นเช่นนั้นมันรีบผนึกลมปราณกระจายไปทั่วร่าง ไหมฟ้าแทรกซึมออกมา มันสะบัดจนเกิดเสียงวือหนึ่งคราไหมฟ้าเลื้อยตวัดดังอสรพิษทำให้มันหวนนึกถึงไปหนันสือและหนอนอสูรคล้าวิญญาณที่ตำหนักหยก ไหมฟ้าพุ่งม้วนวนไปรอบๆตัวหลางฟง สร้างภาพที่ตระการตาไม่น้อยแสงสว่างเรืองรองระยิบระยับต้านทานปราณกระบี่ที่รุนแรง กระบี่ฟาดฟันเข้ามากลับคล้ายดังสัมผัสกับของนุ่มปราณพลังคล้ายจมดิ่งลงสู่ห้วงทะเลลึก พริบตาแรงสะท้อนจากไหมฟ้าก็ดีดกระบี่จนมือของห้าวัตถุโบราณปวดแสบร่ำร้องในใจ ด้วยทิฏฐิที่ยึดมั่นทำให้แม้แต่เสียงร้องก็ต้องร้องในใจ พวกมันหาได้ยอมแพ้เพียงเท่านี้พลันปล่อยกระบี่จากมือใช้วิชาบังคับกระบี่บินสภาวะรอบด้านเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด กระบี่ห้าเล่มเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าโขดหินที่หลางฟงยืนอยู่นั้นกลับแตกสะบันเมื่อปราณกระบี่ทั้งห้ากระแทกเข้าใส่ หลางฟงกระโดดทะยานขึ้นไปร่างม้วนเป็นลูกข่างมนุษย์ไหมฟ้าพลันห่อร่างเอาไว้ไม่นานมันก็พ่นลมหายใจ ร่างพันเคลื่อนไหวดุจสายลมแรงเกิดเสียงฝ่าอากาศสลับไปมาซ้ายขวา ร่างของหลางฟงยืนมั่นคงที่โคนหินอีกก้อนหนึ่ง ไหมฟ้าที่ห่อหุ้มร่างพลันแตกกระจายเกิดเป็นเส้นสายเต็มท้องฟ้า พวกท่านบีบบังคับข้าเอง หลางฟงกล่าวพลางผนึกลมปราณอีกครั้ง ไอเย็นเยือกแผ่ซ่านจนเหน็บหนาว จู่ๆเปลวเพลิงก็ลุกท่วมทั้งโขดหิน แต่แม้จะเป็นเพลิงแต่กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ด้านหลังที่ว่างเปล่า จู่ๆก็ปรากฏกระบี่ห้าเล่ม สุกสว่าง หมุนวน แสงสว่างวูบวาบไหลออกสู่สายตาผู้คน หลางฟงกระโดดพลางควบคุมกระบี่ ด้านหลังออกไป พุ่งทะยานดุจมัจฉา แหวกว่ายเข้าปะทะห้ากระบี่ศิลา วัตถุโบราณต่างตระหนกกระโดดจนถอยวุ่นวาย ออกกระบวนท่าเพียงต้านรับเท่านั้น มิอาจรุกคืบได้แม้แต่ครึ่งก้าว ร่างของห้ากระบี่ศิลากระเด็นล้มลงกระอักเลือดอย่างง่ายดาย เหล่าไตรลักษณ์ที่ถือครองแผ่นศิลาสวรรค์พลันร่วมมือกับห้าประหลาดเข้าปะทะกับหลางฟง เพราะถ้าไม่กำจัดมันในวันนี้ วันหน้าคงไม่มีที่สำหรับเฒ่าชราพวกมันแล้ว เฒ่าชราดื้อด้าน หลางฟงกลด่าออกมาเมื่อเห็นว่าพวกมันร่วมมือกุมลุมสังหารอย่างไม่ปราณี หลางฟงปาดเท้าซ้ายออกไปเป็นวงกลม ฝ่ามือเคลื่อนคล้อยออกกระบวนท่า ปราณกระบี่ห้าเล่ม หลังจากที่ปะทะกับห้ากระบี่ศิลา ก็ถูกหลางฟงดึงรั้งเข้ามา ก่อเกิดแสงสว่างจ้า จนไม่เห็นสิ่งใด แม้แต่เงาก็มิอาจเหยียบย่างเข้ามา ภายใต้แสงสว่างสีขาวกับปรากฏร่างร่างหนึ่ง ยืนข้างกายของหลางฟง มันแย้มยิ้มเมื่อหลางฟงจากอนาคตมายืนอยู่ข้างกาย ดั่งมีหลางฟงสองคนในเวลาเดียวกัน เหล่าวัตถุโบราณเมื่อเห็นเช่นนั้น กลับเข้าใจว่าหลางฟงบรรลุวิชาเกร่งกล้า สามารถสร้างร่างเงาอีกร่างออกมา และยังออกกระบวนท่าที่แตกต่าง พวกมันต่างตะลึงลานปั่นป่วน ปราณกระบี่ห้าเล่มของหลางฟงเคลื่อนไหวรวมกัน เป็นลำแสงสีขาวสว่างจ้า ทะลุชั้นฟ้า แหวกเมฆออกเป็นวงกว้าง ทั่วทั้งบริเวณกลับขาวโพลน ไม่นานบุปผาสีแดงฉานก็ถูกละเลงแต้มแต่งบนพื้น เหล่าวัตถุโบราณพากันล้มลงนอนพ่นโลหิตขาวฟุ้งออกมา แสงสว่างสีขาวหายไปพร้อมกับหลางฟงจากอนาคตก็ลับจากไปหลบที่ด้านหลัง และในมือของหลางฟงก็ปรากฏแผ่นศิลาสวรรค์มันเพ่งมองดูอย่างพินิจ คล้ายรู้สึกคุ้นเคยกับวัตถุในมืออย่างประหลาด หลังแสงสว่างลับหายไป ทุกคนก็นิ่งเงียบไม่มีเสียงใดออกมา จนเสียงลมหายใจก็นับว่ารุนแรงมากแล้ว เฮ้ย บัดซบ เสียงของมันผู้หนึ่งกล่าวออกมาแต่หาได้เกี่ยวข้องกับหลางฟงหรือการต่อสู้เมื่อครู่ไม่ เพราะมันก้มอ่านกระดาษในมือพร้อมกับมีพิราบสีขาวเกาะที่แขน มาดว่าคงเป็นข่าวสารจากอีกด้านหนึ่งของแผ่นดิน เอามานี่ บูลิมกว้างใหญ่ไพศาลย่อมมีผู้ถือดีว่าเก่งกาจไร้มารยาทเคลื่อนไหวรวดเร็วหยิบฉวยกระดาษจากมือของมันผู้นั้น ถ้าในเวลาปกติคงเกิดเรื่องต่อยตีกันแล้ว แต่คนผู้นั้นกลับปล่อยให้กระดาษในมือไปอยู่กับมันผู้นั้นอย่างง่ายดาย เมื่อช่วงชิงมาได้พลันอ่านดูก็ต้องตกตะลึงลานเมื่อข้อความนั้นสรุปได้ว่า เส้นทางของถ้ำหมื่นมารและซือกูเหนียงซัน เป็นเส้นทางที่เทพเซียนออกอุบายหลอกล่อให้ผู้คนที่ละโมบเข้าไปติดกับถูกธรรมชาติลงโทษกักขังในดินแดนที่มีหมื่นเส้นพันทาง เพราะซือกูเหนียงซันและถ้ำหมื่นมารนับเป็นสถานที่ลึกลับซับซ้อน เข้าไปง่าย แต่จะออกมานั้นกลับยากยิ่งแล้ว และยังมีข่าวที่น่าตกใจมากยิ่งขึ้นเมื่อทราบว่าการบาดเจ็บของประมุขห้าเศร้าอธรรมนั้นเป็นเพียงกลลวงซึ่งแผ่นศิลาสวรรค์นั้นเป็นตัวล่อให้พวกชาวยุทธนั้นแย่งชิงจนปั่นป่วนเพราะแท้ที่จริงแล้วลี่หานป่าย สือเสวียนเซียนสุขสันต์นางพญาพิษและยูไลพิฆาตได้นำกองกำลังออกท่องทะเลมุ่งหน้าสู่หมู่เกาะพิษทั้งเจ็ด เมื่อเรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดออกไปชาวยุทธมากมายต่างพากันหันเหเป้าหมายไปทางทิศใต้หวังไปยังหมู่เกาะพิษทั้งเจ็ด เดิมทีพวกมันก็สงสัยว่าแม้ประมุขทั้งห้าคนบาดเจ็บ มีหรือคนอย่างจิวเทียนเสียงจะช่วงชิงแผ่นศิลาสวรรค์มาได้เพราะยังมีสิบมารที่อยู่ภายใต้อานัตที่ยากจะฝ่าเข้าไปช่วงชิง หลางฟงยืนดูการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของคนทั้งหมด ในใจลอบก่นด่าถึงความละโมบในจิตใจ มันมองไปรอบๆ เห็นเหล่าวัตถุโบราณมิยินยอม โคจรพลังรักษาตนเอง อาจเพราะว่า หวาดกลัวว่าถ้าโคจรพลังไป อาจถูกทำร้ายจนตกตายได้ หลางฟงต้องพ่นลมหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายออกมา แล้วกล่าวออกไป พวกท่านรักษาตัวเองเถอะ ผู้เยาว์เพียงต้องการเล่นกับแผ่นศิลาสวรรค์เท่านั้น หาได้ต้องการเข่นฆ่าพวกท่านไม่ เมื่อรู้ว่าแผ่นศิลาสวรรค์ไม่ใช่กุญแจเข้าวังผลึก ฉะไหนเจ้าไม่ทิ้ง แล้วติดตามคนเหล่านั้นไปท่าเรือตอนใต้ เฒ่าชราผู้หนึ่งกล่าวถาม <laughs> ข้าได้ชื่นชอบวังผลึกวิเศษไม่ และยังที่เก็บแผ่นศิลาสวรรค์นี้อยู่ เพราะข้าจะทำลายมัน เพราะมันทำให้ข้าเกือบต้องตาย เพราะการแย่งชิงของพวกท่าน หลางฟงกล่าวออกมา ด้วยเพราะระบายความในใจไปหลายส่วน ทำให้เหล่าวัตถุโบราณต้องลอบกลืนน้ำลายลงคอ ไม่นาน หลางฟงปล่อยให้วัตถุโบราณเหล่านั้น โคจรพลังรักษาอาการบาดเจ็บภายใน โดยมีมันเป็นผู้คุ้มกัน นับเป็นการกระทำที่แปลกประหลาดไม่น้อย ทอดเวลาเนิ่นนานไปเกือบหนึ่งชั่วยาม คนทั้งหมดก็ไปจนหมดสิ้น เหล่าวัตถุโบราณที่รักษาอาการจนทุเลาก็พากันมุ่งหน้าสู่ทิศใต้ หวังยนต์วัตถุล้ำค่า สิ่งของวิเศษของเทพเซียน คุณชายหลาง เสียงเรียกอันเจื้อเจ้าของสตรีนางหนึ่ง พร้อมกับสตรีอีกสามนางเดินเข้ามาหามัน ซึ่งตอนนี้หาได้มีใครอยู่ไม่ หลางฟงต้องลอบตระหนกในใจ เมื่อสตรีทั้งสี่นางนั้นมีความงดงามที่แตกต่างกันออกไป บางคนสดใสน่ารัก แฝงความซุกซนไม่น้อย บางคนดูเรียบร้อย ใบหน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลา บางคนดูแข็งแกร่งกว่าทุกคน แต่ให้ความงามที่เป็นดั่งนางพญา อีกผู้หนึ่งกลับดูนิ่งเฉย ซึ่งขับเน้นความงามที่ยากจะเอื้อมถึง แม่นาง หลางฟงประสานมือคารวะ คุณชายหลางอย่าได้มากพิธีเลย พวกนางก็ประสานมือกลับ พวกท่าน รู้จักข้า เราเคยรู้จักกัน หรือเคยเจอกัน หลางฟงกล่าวถาม <laughs> ท่านนี่ตลกเช่นที่เขาผู้นั้นกล่าวถึงทีเดียว พวกนางหัวเราะพร้อมกับกล่าวออกมา เขาผู้นั้น หรือว่าจะเป็น วานอนหน้าคน หลางฟงแย้มยิ้มอย่างเก้อเขิน เมื่อคล้ายรู้สึกว่าทำเรื่องน่าอับอายต่อสตรีเลอโฉม เป็นคุณชายเซียวเล้งจื่อแล้ว นางหนึ่งกล่าวตอบ แล้ว แม่นางมีธุระกับข้าหรือ หลางฟงกล่าวถาม <laughs> นี่ท่านไม่รู้จริงๆ หรือว่าเราทั้งสี่คือใคร ด้วยวาจาที่กล่าวออกไป หลางฟงต้องทำหน้าครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะแย้มยิ้มออกมา สี่สกุณา เป็นพวกท่าน นับว่าคุณชายหลางเดาได้แม่นยำแล้ว โอ้ ข้านับมีตาแต่ไร้แววนัก ได้ยินข่าวของพวกท่านมาไม่น้อยทีเดียว นับถือ นับถือ เทียบกับท่านแล้วคงห่างชั้นอยู่มากโข ตัวคนเดียวกลับสามารถสยบวัตถุโบราณ สิบสาม คน พร้อมกับแย่งชิงแผ่นศิลาสวรรค์เอาไว้ได้ สี่สกุณาเป็นฉายาที่ชาวยุทธตั้งขึ้นมาให้สตรีสี่คน ซึ่งยามนี้ถ้าจะกล่าวถึงยอดฝีมือรุ่นเยาว์ถ้าไม่นับหลางฟง เล้งจื่อ จิ่วเทียนเสียง และอยู่ยี่ฟูแล้ว ก็มีหกอาชาตงหวนและสี่สกุณา โดยสี่สกุณา กอบด้วย แชฮุนหง ตี้เสี่ยวอิง เฮาอ้วงแช และ เสี่ยวเอี้ยงผิง สี่สตรีมีถิ่นฐานอยู่ที่ซือกูเหนียงซัน นับเป็นความเหมาะเจาะที่ยากจะเชื่อได้ เพราะซือกูเหนียงซันมีความหมายถึง ขุนเขาสี่ดารุณี โดยพวกนางคือบุตรีเพียงหนึ่งเดียวของยอดฝีมือสี่ครอบครัวที่ซ่อนเร้นหลบภัยในซือกูเหนียงซัน ที่ยิ่งใหญ่นี้ พวกท่านจะไปที่ใดกัน หลางฟงกล่าวถาม คุณชายไปที่ใด พวกเราทั้งสี่ก็จะไปที่นั่น เป็นแชหุ้นหงกล่าวออกมา หลางฟงได้ยินแทบกระอักกระอ่วน ในชีวิตมันคุ้นเคยกับการโต้เถียงกับลี่กุ้ยหลานมากกว่ามีสตรีใดคล้อยตาม เออ เออ ข้า <laughs> เป็นเซียวเอี้ยงผิงหัวเราะออกมา กับท่าทางของหลางฟง แต่ก็ถูกเห่าอ้วงแชร์ค้อนเข้าใส่ ตัวหน้าตายหัวเราะไม่หยุดหย่อน นางค้อนใส่เซียวเอี้ยงผิง แล้วหันมากล่าวกับมันต่อ เป็นคำสั่งของบิดามารดาเรา เพราะในอดีตอาวุโสหญิงจิวมีบุญคุณช่วยเหลือครอบครัวเรา บิดามารดาเราจึงกำชับให้ช่วยเหลือคุณชายในทุกเรื่องราว ที่ผ่านมาเราทั้งสี่ตามหาคุณชายกลับไม่พบ ยิ่งโดนบิดามารดาเอ็ดจนเดือดร้อน วันนี้ได้พบเจอคุณชายนับว่าสมปรารถนาแล้ว เหาอ้วงแชร์กล่าวอย่างดีใจ ที่จริงแล้ว ถ้าอาจารย์ เดิมทีหลางฟงจะบอกกล่าวให้นางทั้งสี่ไปหาอาจารย์ตน แต่เมื่อนึกถึงเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวมันจากอนาคต จึงเงียบเสียงเอาไว้ จากนั้นกล่าวต่อ คุณหนูทั้งสี่ เรื่องราวของบุญคุณในอดีต อย่าได้ยึดติด ข้าหลางฟงเป็นคนเล่ร่อน ไม่อาจรับน้ำใจเหล่านี้ได้ มันครุ่นคิดว่าจะกล่าวเช่นใดเพื่อให้นางทั้งสี่จากไปอย่างนุ่มนวลที่สุด แต่แล้วมันเห็นดวงตาที่สั่นเครือของนางทั้งสี่ทำให้มือไม้ปั่นป่วน เออ ข้าพูดผิดไป ต้องขอโทษ แต่คุณหนูทั้งสี่ ข้าไม่ได้หมายความเช่นที่พูด เห็นหรือไม่ แผนการนี้ได้ผล หลางฟงต้องร้องย่ำแย่ในใจเมื่อพวกนางแย้มยิ้มออกมาอย่างรื่นเริง โอ้ ข้าหลางฟงพลาดอะไรไป เป็นวานอนนั่นบอกต่อพวกท่าน <laughs> เป็นแม่นางอยู่ต่างหากที่บอกเรา เป็นลี่เสี่ยวอิงกล่าวบอกมัน อยู่ยี่ฟู่ โอ้ พวกท่านรู้หรือไม่ว่าวานอนนั่นกับแม่นางอยู่ไปที่ใดกัน หลางฟงกล่าวถาม อืม ลี่เสี่ยวอิงครุ่นคิดอยู่เนิ่นนาน จนเห่าอ้วงแชร์เอ็ดออกมา เรื่องราวแค่นี้ต้องครุ่นคิดเนิ่นนาน ไม่รอให้คุณชายหลางอกแตกตายไปก่อนหรือไร นางกล่าวล้อเล่นกับลี่เสี่ยวอิงจนหลางฟงต้องตระหนก ไม่นานนางก็กล่าวออกไป คุณชายเซียวและแม่นางหยูเดินทางไปตำหนักสายลมของท่านแล้ว ตำหนักสายลม แท้จริงแล้วเป็นกระท่อมขนาดใหญ่ที่ปรมาจารย์หญิงจิวและหลางฟงใช้ฝึกวิชาท่ามกลางขุนเขาที่ห้อมล้อม ยากจะพบเจอ และเป็นสถานที่เดียวกับหลิวปักคุ้งและบุตรชายของมันเดินทางไปซ่อนตัว เป็นชื่อเรียกหาอย่างลับๆซึ่งสี่สกุณาร่วงรู้ชื่อนี้คงเป็นเพราะเล้งจือกล่าวบอก หรือเพราะครอบครัวของนางล่วงรู้ด้วย ดีดีไม่ได้พบเจอเนิ่นนาน เช่นนั้นข้าต้องเร่งรีบกลับไปแล้ว หลางฟงลิงโลดเมื่อคล้ายจะต้องพบกับสหายเก่าแก่ แต่ความคิดนั้นก็ต้องถูกสลายไป เมื่อใบหน้าของลี่กุ้ยหลานและเรื่องราวที่มันต้องรีบไปทำ พวกท่านไปรอข้าที่ตำหนักสายลมเป็นไร ไว้ข้าจะติดตามกลับไป หลางฟงใบหน้าจริงจังจนสี่สกุณาไม่กล้าต่อรองอันใด พวกนางล้วนแต่รวบรัดตัดความอย่างว่าง่าย เพียงอำลาเพียงครู่ก็ทะยานดั่งสกุณาโผบินอย่างสง่างาม เช่นนกนางแอ่นถลาหยอกล้อกับสายลมมิปาน หลางฟงยังต้องลอบตกใจเมื่อท่าร่างกับรูปลักษณ์ดูแตกต่างกันเช่นนี้ ที่แท้ห้าเศร้าเป็นเพียงแค่อุบาย ให้แผ่นศิลาสวรรค์เป็นกุญแจปล่อยข่าวให้ชาวยุทธยื้อแย่งจนล้มตายตัดกำลัง ข้าก็หลงโง่งมว่าพวกมันรู้ได้เช่นใดว่าศิลาสวรรค์เป็นกุญแจโดยแท้จริง เสียงของหลางฟงจากอนาคตกล่าวพร้อมเดินออกมา ฮะ เรื่องจริง พวกมันห้าคนกลับนำเรื่องจริงมาหลอกล่อ โดยแท้จริงแล้วเรื่องราวโป้ปดของมันกลับเป็นเรื่องจริง หลางฟงกล่าวถาม ข้าจะโกหกเพื่อสิ่งใดกัน <laughs> วันนี้มีเรื่องน่าขบขันถึงสองประการ <laughs> หลางฟงลากเสียงหัวเราะจนใบหน้าแดงกล่ำจนหลางฟงจากอนาคตงงกับท่าทีของมัน สองประการ เฮ้อ ประการแรกกลับเป็นใบหน้าของเหล่าวัตถุโบราณที่คิดว่าแผ่นศิลาสวรรค์ที่แย่งชิงกันจนเจ็บตัวนั้นเป็นกลลวง เดิมทีข้าจะหัวเราะออกมาต่อหน้าพวกมันที่โง่งมหลงเชื่อเรื่องราวไม่ไต่ตอง แต่เมื่อคู่เจ้าบอกว่าห้าเศร้าเอาเรื่องจริงมาลวงโดยที่พวกมันไม่รู้เรื่องลวงเป็นเรื่องจริง เช่นนี้ไม่น่าขำหรอกหรือ <laughs> ไม่นานเสียงหัวเราะของมันทั้งสองก็ดังสนั่นผืนป่า และไม่นานทุกอย่างก็คล้ายเงียบเสียงลงไป จบเลินเล่อแล้ว ไม่นานร่างผิวสะบัดทะยานออกไปอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้า พริบตาเดียวมันทั้งสองก็ปรากฏที่หุบเหวหน้าทางเข้าหมู่บ้านของตระกูลอู่ ปลายเท้าสัมผัสถึงความเวิ้งว้างมองทอดลงไปเห็นเพียงความมืดมิด ลมเย็นตีย้อนขึ้นมาส่งกลิ่นประหลาดจางๆลอยเข้าจมูก แม้แต่คนตระกูลอู่ยังไม่กล้าลงไป เพราะทางลงเพียงทางเดียวก็คือกระโดดลงไป ทางขึ้นทางเดียวก็คือทางเดียวกับที่ลงไป หุบเหวไล่ก้น ยากแยกแยะแน่ชัด หลางฟงจากอนาคตกล่าวออกมา เจ้ากลัวหรือ หลางฟงกล่าวถาม กลัว เจ้าสิกลัว ข้าเพียงนึกย้อนกลับไปในโลกของข้าเท่านั้น เจ้าเชื่อ หาไม่ว่าการตายของลี่กุ้ยหลาน ข้าเพียงทราบจากปากของคนผู้ที่พบร่างของนาง ผู้คนกล่าวว่า พงเกียฉิกซัดอาวุธลับที่สร้างชื่อให้กับมันจนนางตายไปแล้วมันก็โยนร่างของนางลงสู่ก้นเหวเบื้องหน้าเจ้า ถ้าการช่วยเหลืออาจารย์ทำให้เหตุการณ์และห้วงเวลาเปลี่ยนแปลงไป ข้าหวังว่านางจะรอดพ้นเคราะห์กรรมครั้งนี้ ข้ายอมรับว่ากลัว แต่หาได้กลัวที่จะลงไป เพียงแต่กลัวการตายของ หลางฟงจากอนาคตกล่าวพลางดวงตาสั่นคลอ ฮะ ข้าเชื่อว่านางยังคงรอด สวรรค์คงไม่ปล่อยให้นางตายแบบนี้ หลางฟงกล่าวพลางมือไม้สั่น เพราะโดยลึกๆแล้วมันก็กลัวเช่นเดียวกับตัวมันจากอนาคต มันยืนนิ่งอยู่เนิ่นนาน หลางฟงจากอนาคตเคลื่อนไหวหายไปเพียงครู่ แล้วกลับมาพร้อมกับเถาวัลย์เส้นหนึ่ง พร้อมกับโยนไปเบื้องล่าง ส่วนปลายที่ถือนำไปมัดกับต้นไม้ พร้อมหรือยัง หลางฟงจากอนาคตกล่าวถาม พร้อมตั้งแต่ที่เจ้าจะไปเอาเถาวัลย์แล้ว หลางฟงกล่าวพลางแย้มยิ้มออกมา สิ้นเสียงกล่าว มันทั้งสองเคลื่อนไหวดุจปุยนุ่น กระโดดลงสู่เบื้องล่าง มือข้างหนึ่งสัมผัสเถาวัลย์อาศัยวิชาตัวเบาที่เลอเลิศทะยานร่างลงไป ยิ่งลงไปลึก ยิ่งมืดมิด ไม่นานเถาวัลย์ที่นำทางลงมาก็สิ้นสุดลง
เด็กน้อย โคจรพลังสู่ปลายเท้า เก่งกำลังย้อนทวน วิชาตัวเบาที่ฝึกมา นับว่าไม่เสียเที่ยวแล้ว
หลางฟงจากอนาคตกล่าวออกมา ไม่นานมันก็ปล่อยมือจากเถาวัลย์ หลางฟงเมื่อได้ยินมันก็ทำตาม เพียงไม่นานก็ต้องสะดุ้งด้วยความเจ็บปวด เพราะการโคจรพลังย้อนทิศนับว่าผิดหลักการโดยสามัญ แต่เมื่อตัวมันจากอีกโลกหนึ่งบอกกล่าว คงไม่มีผลต่อชีวิตมันแล้ว อาจเพราะการไปรับปราณพลังเย็นจากมัจจุราชในดินแดนนรกภูมิทำให้เพลิงฟ้าที่ควรร้อนระอุกลับเยือกเย็น และการโคจรพลังย้อนทิศคงไม่ส่งผลต่อร่างกายจนสาหัส นอกเสียจากความเจ็บแปลบที่ปลายเท้า ไม่รู้ว่าดำดิ่งสู่ก้นเหวนานเท่าใด เสียงน้ำไหลรุนแรงเข้ากระทบโสตประสาท ไม่นานก็สัมผัสได้ถึงละอองน้ำเย็นจนหนาวเหน็บ ฟองอากาศกระจายเต็มสายน้ำ หูอื้อ ดวงตาพร่ามัว ความเย็นแทรกซึมผ่านทั่วร่าง แต่ไม่นานก็คล้ายจะถูกปราณเย็นในร่างดึงดูดเข้ามา ประสานจนคล้ายดังอยู่ในสภาพที่ไม่หนาวไม่ร้อน มันทราบแน่ชัดว่าเป็นสายน้ำ แต่ก็ยังคงมืดมิดเช่นเดิม แสงระยิบระยับลอดผ่านเข้ามา มาดว่าคงเป็นแสงที่ลอดเข้ามาจากอีกทางหนึ่ง ไม่นานข้อมือของมันก็ถูกมือข้างหนึ่งคว้าจับพร้อมกับลากฝ่ากระแสน้ำไป จบแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ฟังกันจนจบ ถ้า Luna ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วมาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย